สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชาพรเกตลาธร รหัสประจำตัวนักศึกษา หนึ่งสามห้าห้าศูนย์สี่หกสาม ค่ะ วันนี้เวลา สิบห้า นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระวโรกาสให้คณะกรรมการการจัดการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้า เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานลีลาศการกุศล และการประมูลนาฬิกาโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาข้อมือทองคำ สลักอักษรพระปรมาภิไธยย่อ พปร และพระมหาพิชัยมงกุฎบนหน้าปัดนาฬิกาจำนวนหนึ่งเรือน นายโกฮาอายุบคาน รัฐมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปากีสถาน ออกเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ ระหว่างการเยือนสหรัฐอเมริกา รัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถาน จะพยายามโน้มน้าวให้สหรัฐอเมริกา แก้ไขข้อขัดแย้งว่าด้วยการขายเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้ปากีสถาน ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้ระงับการส่งมอบเครื่องบินดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากสงสัยว่าปากีสถานพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ รวมทั้งกระตุ้นให้นักลงทุนอเมริกันมาลงทุนในเอเชียใต้มากยิ่งขึ้น